อยู่เลย
เอารายงานตัวก่อนต้องทำอะไร
ผมครับ
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ทำไม่ใช่
ประกอบ
ทำอะไรบ้าง
อาชีพ
ทำงานครับ
อยู่ไหนลูกทำอะไร
อยู่โคราชครับ
เขียนซุป
ทำอะไร ปอเต็กตึงเลย
โรงพยาบาลมหาราช
โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเขียนซุป
ทำงานครับ
อยู่โรงพยาบาลมหาราช
ครับ
อยู่ฝ่ายอะไร จิต
ไปอะไรนะครับ
อยู่ฝ่ายอะไรจิตเวช
สากลครับ
แล้วก้อนไหน
โรงพยาบาลมหาราชครับ
อ๋อตรงขวามือตรงที่จอดรถนะเนี่ย
ครับ
อ๋อขายของเนี่ย
ครับ
ชั้นล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไง
ดีครับ
อาชีพดีไหม
อะไรครับ
ดีไหม
ผมก็เลยเรียนครับ
อะไรนะ <laughs> ดีไหมดีไหมอาชีพ
ดีครับ
ดีนะพูดโคราชไหมหรือพูดภาษากลาง
ผมพูดโคราชครับ
พูดยังไงพูดโคราชสวัสดีครับ พอเข้ามาทำไงเวลาเข้ามา
ยาวดินี่
เวลาก็เข้ามาในร้านทำไง
ผมไม่ได้คนขายครับแบบผมเป็นคนชอบ
เช็ค
คอยเลี้ยงสินค้าครับ
อ๋อเลี้ยงสินค้า
มือสั่นเลยป้าจันพ่อน้ำตาที่ไหล
เอาไอ้บอยทำอะไร เอาเดี๋ยวต้องไอ้ ได้แฟนคนไหนชี้ดู
แฟนนะครับ
คนไหนชี้
แฟนคนนี้ครับ
เอาคนนี้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกล้วยค่ะอาจารย์มาตี
อยู่กันไหน มาดี
หนูก็ศิษย์ศรีธานีค่ะ
อยู่มไหนตอนนี้
หนูจบม.6 มา2 ปีแล้ว
จบรุ่นน้องไง2 ปี
รุ่นน้อง2 ปีหนึ่งค่ะ3 ปีแล้วค่ะจบมา3 ปีแล้ว
ตอนนี้ทำมาหากินอะไร
เรียนอยู่ค่ะ
อยู่อสน
พ่อเลยไหม
ราชภัฏนะ
ที่ราชภัฏ
เอกอะไรลูก
เป็นอะไรไหมเนี่ย
การจัดการ
ดีเลย
นี่ไงครูเอกภาษาอังกฤษ <laughs> เอ้บอยแบนทำอะไรทำมาหากินอะไร บอยชื่อจริงชื่ออะไร
สุพันธ์โขนกระโทครับ
โคนกระโทก <laughs> ชื่อเล่นชื่ออะไร
พนักงานบริษัทครับ
อยู่กันไหน
ไดซินครับ
อะไรนะ
ไดซินครับไดซินโคราช
ไลเซน
ไดซิน
ไดซิน
ไดซินคืออะไร
โรงงานครับ
โรงงานไดซินครับ
ทำเกี่ยวกับอะไร
QC ครับ
QC
ครับผมเป็น
QC คืออะไร
คอยตรวจงานนะครับ QC คอยเช็คงานว่าผ่านหรือไม่ผ่านโอเคป่ะครับ
ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ครับ
อยู่บริเวณไหนของโคราช
เขตสุรนคร
สุรนารี
สุรนารี
ใช่เขตสุระ
ครับสุร
เขาไปเราไปไงกลับยังไง
เช่าหอครับ
เอาไม่เขาไม่มีรถมาส่งถึงบ้านเราเนี่ย
ไม่มีครับ
อาจจะเขียน คุณจำชื่อได้จำชื่อได้แต่เขาก็อาจจะ กลัวพิมพ์กลัวพิมพ์ผิด
อาจารย์เฒ่าแล้วเนาะ
ไม่เท่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
60แล้วล่ะ
กันนั่นแหละ
ไกลละ
ยอมรับตัวเองนะ
สบายดีไหนแฟนคนไหน
เจอเหมือนกัน
เจอเหมือนกันอยู่ไหนลูก
อยู่โคราช
เหรอจบศรีธานีไหม
จบค่ะจบไป2 ปีที่แล้ว
เอารุ่นเดียวกันเอง เหรอ
อันนี้3 ปี
ดู3 ปีค่ะ
ตื่นยัง
เดี๋ยวหกกับอะไร
ห้องอาจารย์
หกกับอะไรตอนนั้น
ยังจำ
เหรอไอ้นี่เหรอ
เดลิใช่ไหม
เออจำได้เลยคุณ
มึงจำชื่อเดลิใช่
แล้วสบายดี เรียนอยู่หรือทำงาน
เรียนที่ไหน
มาแค่เนี้ย
สบายดีเนาะ
FC FC
มีแม่ง
เงินกูก็อยู่ในรถมึงก็
ไอมานั่งนี่เฮ้ยนาย พันไอชื่ออะไร
เทียนครับ
เทนชื่ออะไร เอาดีพล
ครับ
พลมานั่งใกล้ๆนี่
หรือเปล่า
เอาให้นั่ง
ครับ
เฮ้ยบอย
ว่าไงลูกพี่
ไอ้พลเอานี่ลงเอาพี่มานั่ง
เขียนชื่อออกมาเช็คชื่อหน่อย
ชื่อทรงพูดเลยทีนี้ตายเลยเป็นกำเลยทีนี้
เอาพันทำไรเอาพันนี่แหละชื่ออะไรเทนทำอะไร
ทำงานครับ
อยู่ไหน
อยู่ระยองครับผม
เอาระยอง
ครับ
ไปเช่าเย็นกลับ
เมื่อเท่านั้น ใครจะไปแล้ว
โอ้จาน
พูดไปได้นะอาจารย์
อยู่ระยองครับ
ทำใครทำอะไรลูก
ช่างประกอบครับ
เทนชื่ออะไร
มองตา
เดี๋ยว
ตรงคอจานครับ
เดี๋ยว
จานเลือกจบเลือกพูดมองตายัง
ผมเล่นไม่เป็นนะ
ไม่วางสองมาเฉยๆเอารายงาน
อ๋อมันจะถล่มไหมครับ
ถามอะไอ้ผมถามไอ้มันเหรอ
เฮ้ยมึงไปมือกล้องกันเว้ย
มีลูกกี่คนแล้วครับ
เฮ้ยถามลูกบอย
มึงหายรุ่นน้องไหม
คุณมีลูกกี่คนแล้วครับ
เขาไม่มีจ้ะกำลังจะผลิต ทำบ่เป็นไปทำไงน้อยนะ
ว่าคุณครู
ว่าไงคุณครูโอ้สบายดีไหมเนี่ย
ไม่ค่อยสบาย
การทำงานอยู่ไหน
บ่สบายขึ้นมาเหรอ
สมุทรปราการ
น้องข้างหมูมึงว่ากี่มาอยู่ร้อยอามป่ะ
คุณทำไมก็ทำนั่นแหละ ชงเป็น
ถ่ายจานด้วยบอยถ่ายจานด้วย จานครับทุกวันนี้ทำอะไรครับ
ทุกวันทำอะไรอยู่ครับ
ทุกวันก็นั่งคอยเรือเนี่ยทางเช้าๆอย่างนี้ เอาทำเกี่ยวกับอาชีพอะไรไอ้ทำกัน
ช่างประกอบครับ
ประกอบอะไร
ประกอบท่อสารเคมีครับโรงงานในโรงงาน
ประกอบท่อ
ครับ
ท่อประเภทไหน
ท่อสแตนเลสคาร์บอน ท่อที่ส่ง
PVC นี่ท่อประปาเนี่ย
ท่อเล็กอยู่ท่อเล็กครับ
ไอ้นี่แบบนี้ใช่ไหมท่อแป๊บท่ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับการคือเห็นโรงงานที่เขาประกอบท่อที่ส่งพวกอะไรนะส่งท่อไนโตรเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละกูอยู่ตรงนี้
ท่อไนโตรเจน
ครับท่อเล็กท่อใหญ่ครับท่อส่งไนโตรเจนในโรงงานผลิตพวกเม็ดพลาสติก ผลิตพวก พวกกันโรงกลั่นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้านซื้อหนุนดูเธอไม่ซื้อ
อยู่ของปตท
ข้างหน้าไม่มีเหรอ
ไม่มี
ออกไปทำอุปกรณ์เฉยๆ
ครับ
ใครฝากเขาออกไป
ก็พี่น้อง
พี่น้อง
ไม่เท่านั้นเอ้าก็พูดดีๆเลยเนี่ย
เก๊กทำไมวะ
ไหนแฟนคนไหน
ฮะ
ไหนแฟนคนไหน
ผมมีแต่น้อง
เอาไหนคนไหนน้องชื่อ
เรืออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรลูก
ค่ะชื่อกุ้งค่ะ
ชื่อกุ้งเคยเรียนที่นี่ไหม
ไม่ค่ะ
บอผมบอ
บ้านอยู่แถวไหน ขามไหนขามชังโค เอาแล้วแกแสงไอ้ลงเฟซหน้าชนกันเลยเทน
บ้าบ่ไม่เคยมีนะครับ
เนี่ย หรือคนอื่นคนอื่นใช่มันลงคนอื่นนี่ ปีไหนแต่งเทน
ครับผม
ปีไหนแต่ง ปีหน้า
3 ปีครับ
ปีหน้าแต่งแน่
3 ปีบอก3 ปี
ไม่ใช่ไปหาคนอื่นมาก่อนนะ อย่าให้รอเกอร์นะ
ไปยังว่ายังกำลังหาอยู่ครับ
โอเคครับ รูปรอ เรานั่นแหละไอ้
จำชื่อไม่ได้
กานต์ชนก
แล้วก็วะท่านนี่
ชื่ออะไร
ชื่อการชนกครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อการครับ
ทำมาหากินอะไร
ทำอยู่ร้านทองครับผม
เหรอ เคยขโมยทองครับ
ไม่เคยคิดครับอาจารย์
เด็กเคยทำ
ขโมยมาให้คนไหนก็ได้ แล้วทำหน้าที่อะไรลูกชุบทองทำเส้นหรือว่าขาย
หลายครับ
ทำทุกอย่างครับอาจารย์ยกเว้นผลิตทอง
เป็นผลิตทอง
ครับผม
ชุบไปเลย รับยัง รับปีไหน
ไงมือกล้อง
มันแสงไม่ส่องเลยทั้งกูแสงไม่ส่อง
อาจารย์ก็พูดครับ
ไหนแฟนคนไหนแฟน
ไม่มีครับผมไม่กล้าเอามาหรอก
อย่าดอกแม่ พูดดีแม่
ผมไม่กล้าเอามาหรอกครับโอเคไหม
โอเคครับ
พ่อแม่สบายดี
ครับผมสบายดีครับ
แล้วพ่อเธออยู่บ้าน
อยู่ครับผม
พ่อชอบคุยนะ
มองตา
ปริญญาปีนี้ถึงตุลา ถึงไหม ประมาณนั้น
อยู่จังหวัดอะไรลูก
ไม่มือสั่นวะ
อยู่นครราชสีมาครับ
ร้านทองจังหวัด
อ๋อร้านทองอยู่สมุทรปราการครับ
อยู่มหาชัย
อยู่บางปูครับสมุทรปราการมหาชัยมันอยู่สมุทรสาครครับอาจารย์
บางปูทางไป
อีอยู่นั่ง
นั่นแหละอาจารย์
นั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับ อะไรครับ
ไปฉะเชิงเทราไหม
คือมันขยันเหรอวะ
ไม่ครับ
ทางไปชลบุรี
ทางไปชนครับ
วิชาสัมมนาวิชาศิลปะเนี่ย
ใช่ไหม
รอแสดงงานเขาจะอาจารย์ให้จบ
แฟนคนไหน เดชสบายดี
ครับเดชฤทธิ์ครับ
เดชฤทธิ์สอง มันดำไหม
มันดำครับ
เป็นข้าวกูเป็นข้าวกู เป็นข้าวกู
ต้องถือนี่
เดชไงรูปหล่อเขาในห้องเนี่ย เดชสบายดี
ครับบอยไม่มือว่ะ
รูปหล่อเขาในห้องด้วย
บอยไม่มือ
นานสั่นแล้ว
ผมก็คนนึงเขาร้องเลย ทำอะไรอยู่เลย
ทำงานโรงงานครับ
แถวไหนลูก
อยู่เนี่ย
ธุระ
โลซิส พอชื่ออะไร
ไอ้สีเขียว ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยขวามือเนี่ย
เขียวๆนั่นแหละ
ได้ทำหน้าที่อะไร
เป็นพนักงานรีดครับ
รีด
ครับ
รีดผ้า
ครับ
รีดผ้าแล้วเนี่ย
ครับ
ตัดผ้าเนี่ย
เป็นพนักงานรีดใช่ไหม
รีดเอาเตารีด
รีดอย่างเดียวอ่ะ
รีดอย่างเดียวเท่านั้น
เอาไอ้รีดแบบนี้หรือว่าเอาไอ้เครื่อง
มันเป็น เตารีดไอ้น้ำของโรงงานแหละครับ ครับ
ใหญ่ไหม
ครับด้วยดิ
ครับครับ
เล็กๆกันเนี่ยเท่าฝ่ามือ
ก็เหมือนของบ้านเราแต่มันมีสายไอ้น้ำ
ไม่เคยนะเกณฑ์ดู
ของบ้านเราใส่น้ำแต่ของเขาเป็นสายโอเคป่ะ get ป่ะ get
เรามันเรียบไหม
เรียบอาจารย์ ไม่ของโรงงานมันจะเรียบกว่าของตาบ้านเองดิเพราะว่า มันของมันออกมาใหม่
ตอนเจออาจารย์ผม
อยากได้เด้
ถามหลายเหรอ
แจผมเอามาให้ไหมล่ะ
ขโมยไปอะไรเนี่ย
น่ะ
แม่สบายดี
ครับ
น้องล่ะ
น้องผมก็สบายดีทุกวันนี้ก็จะเอาบัวฝรั่งแล้ว
ใหญ่ยัง เธอมีลูกน้องสองคนไหมเนี่ย
คนเดียว
ผู้ชายผู้หญิง
คนนึงใช่
ผู้หญิง
ที่ไหนจานไม่เกี่ยวนะ
เรายายเป็นไง
ยายก็
ที่ไหนจานไม่เกี่ยว
ตั้งแต่นุ่นจนถึงทุกวันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะแข็งแรง
โอ้ มาบ้านบ่อยไหมหรือไปเก็บไปครับ
ไปครับอ๋อ
สุดา
ไปรุ่นอะไรลูก
มันมีรถรับส่งอยู่ ถึงบ้าน
เรายาปะปิ้งไปกิน
ผม กันเห็นผมเป็นคนยังไงนี่ ผมไม่กินเรา
ตะบุรีทุกวัน
ก็มันคือชีวิตนะมันขาดไม่ได้หรอก
เหรอ ดีมากดีมากเฮ้ย ไปแล้วโอ้อัดยัง
ลืมอัด นี่ที่เปิด
ไหนแฟนคนไหน ขนาดคุณเรียนม.6 ปีไหนเรียนไหม
2 ปีที่แล้วค่ะอาจารย์
รุ่นเดียวกันมั้งเนี่ย
คนนี้
เธอทับไหน
ทับ2ค่ะอาจารย์
ผู้ที่สอน ผู้ที่สอน
สอนค่ะ
สอนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์
เขาจำนามไม่ได้จำได้ไหม
จำได้
เจอบ่อยไง
จำได้
ไม่มือ
จักนิดเลยครับ
กูไม่เดียวกูไม่ได้อยู่สีทัน
อ่ะเอาไอ้พ่นไหนอ่ะแล้วโชว์โบราณนะ แสงขอบไหม
เขาครับอาจารย์
โอเคอย่างงี้ชตาเอาหลัง คนทำมากินอะไรคนจบเรียนตีจัง
จบแล้วครับอาจารย์
จบเลยเนี่ย จบเลยเนี่ยจบเอกอะไร มองนี่มองนี่มองนี่
มองตามองตา
มองนี่มองนี่เลย มองนี่ไม่ต้องมองครู จบเอกอะไร
ไปแจกนะ
ไปแจกนะไปแจกนะ
เกี่ยววาดรูปหรือว่าปั้น
มีดูด
ผมเรียนไทยครับ
ไทยคืออะไร
พี่ช่วงไงพี่
ต่อไปมันจะมีให้เลือกสี
เดี๋ยวช่วงไฮ
มีอะไร
เพ่น
เดี๋ยวช่วงไฮ
พิมพ์
เป็น
ไทย
ไทยลายไทยลายไทยคือวาดหรือว่าสเก็ต
ไทยกับไทยนี่นะครับอาจารย์ ไทยไทยอ่ะบอกเดี๋ยวบอกลายไทยเลย
เราชอบเนี่ย
เพียว
วาดเส้นหรือว่าสี
เขาก็มีพื้นฐานจะเป็นเขียนลายเขียนอะไรเนี่ยแต่ถ้าขึ้นปี3ไปเขาให้ทำงานส่วนตัวอาจารย์
ทำไมนายผสมน้ำวะ
แข็งได้
แข็งอยู่ตะบอยยังวะ
บอย แต่ในช่องทางทำมาหากินมันคืออะไร ไอ้หนูกินเลยเด้อ มันเย็นหมดเราจะไม่กินมันจะเย็น
ผมก็อยากกินนะครับมันกินไม่ได้ตอนนี้
มีช้อนอีกแบบนึงไหมครับ แบบมันตักน้ำไม่ค่อยหลายนะ
กับพี่เลย
เลยยกสด
พวกนั่งกินเขาอยู่เดี๋ยวที่ตัวเองเขาไป
แล้วช่องทางทำมากิน
กินได้สอง
มันไปทางไหนได้
เขามารับเลย
หลายอย่างครับ
เช่น
เอาของไหม
ศิลปิน
เออเนาะ
หน่อยมึงจานกูกินก่อนเลยนะ
จานนี่ก็สี่อันจานมาแล้วสี่มา
เราชอบภาษีเนี่ยนายชอบกินภาษีไหม
คุณนี่ชอบก็สี่คุณนี่ชอบ
การไปซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อไป เด็กกินไหม
เอาน้ำแดงครับ
เอาไปซื้อกับพ่อมั้ง
เอามันคนละอย่างกันครับเราชอบเหมือนกันครับ
เอาแฟนคนเดียวได้ไหม น้องตองชอบแฟนคนเดียวได้ไหม
เอ้ครับ
เดี๋ยวไปซื้อ
มองตาดาวอะไร
แล้วในใจเราเนี่ยคิดว่าวางแผนทำอะไรบ้าง
ผม
ได้ถ่ายอาจารย์หน่อยดิเวลาจะ
แม่ไป คุยกับฝากสอนโรงเรียนพิทักษ์ครับ สอนโรงเรียนพิทักษ์
พิทักษ์ไหน
ทักษ์เนี่ย
เขาว่ายังไงเด้
เขาเนี่ยรอผอมาที่ห้ารอคุยอีกทีนึงแรกเขาให้ไปเกณฑ์ทหารก่อน
เกณฑ์
นึกว่าจะ
เกณฑ์แล้ว
เกณฑ์มาเลย
บางที
กูจะเอามือไหนโจกวะ
ผมผ่อนผันมา3 ปีผมเพิ่งกิน
เราไปจับไปทำอะไรไง
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
ติดไหม
ได้ไปทำ
หลอกกุญแจมัน
มือว่าถือกล่องให้เลย
มันอะไรร้อยละมันเอารับทุกคน
วันที่ผมจับมัน เอา130มีคนจับ200 คน
เกลืออะไรเนี่ย
1 ต่อ 2เลยนะ
ครับ
โอ้วุดวิดเลยเนี่ยได้เนี่ยถึงว่า ปลอดภัยเลยเนี่ย ยังไงโอ้ยไปทำของแต่ก็อยากเป็นทหารนะกู
โอ้
มันจะได้สั่ง
แฟนคนไหนแฟนคนไหน
แฟนเนี่ย
แฟนคนไหน
ทำไม
ไม่มีให้เอาครับ
ดูไม่เอาเขา
เขาไม่เอาผม
ลูกหลอมกันนะเนี่ยพอไอเดียนเนี่ย
นะเธอ
จานรถสีชมพูอยู่ไหนนะ
ขายถึงเด้อ
ขาย20,000
มึงว่าวิ่งไปบ้านเขาลงไปเปิดประตูอีกกูน่ะ
ตอนแรกกูจะไปขูดสีเหลืองแกเลยด้วย แม่แตกมัดกันไหม
มึงเห็นใต้ท้องไหมหัวแดงไหม
จ้ะไม่ใช่ครับผมลืมแล้ว นานแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ ศิษย์ ศรีธนีม.6/8
รุ่นแรก
รุ่นแรกได้
ครับผม
รุ่นแรกอะไร จริงๆเหรอ
รุ่นแรกครับ
รุ่นแรกอะไร ใช่นี้ไม่ใช่
มันแยกทับ8มา
ครับ
ทับ8ครับรุ่นแรก
อ๋อทับ8รุ่นแรกอ๋อปกติมีทับไหนทับ7
ทับ7
มี7ครับ
ทับ7
อันนี้
ปกติมี7ครับ
อันนี้เอกทั่วไปใช่ไหมหรืออุตสาหกรรม
เอาตัว
อุตสาหกรรมไหม
จานอุตสาหกรรมเนี่ย
แยกเด้
แกหลายแล้ว
ธุรกิจอุตสาหกรรม
ธุรกิจอุตสาหกรรม
ทับ8รุ่นแรกแต่ตอนนี้ก็ทับ8ทับ9บ้างตอนนี้ถึงมีถึงทับ11
ม.ปลาย
นะครับ
ม.ปลาย
โอ้ย
ทับ12
อาจารย์เลือกตีนักเรียนนะครับ
กูไม่เห็นเคยตีใคร
จำได้นะ ฟองสูตรเนาะ
ตอนนี้ก็มา
มาทุกคนเลยโอ้ยจำได้จำได้
ไม่เคย
ไม่ฮักสามเหรียญอ่ะ
ไม่เคย
ที่
จำคนผิด
เอาสมมติใส่เงินจีนไป
จำคนผิดหรือเปล่า
มึงยามลองมือพูดแบบนั้น
อาจารย์หลือตีได้แล้ว
ไม่เคยตีใคร อันนี้ก็ ลูกศิษย์ก็มาเยี่ยมนะครับ ก็ หาไก่กินครับต้มไก่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้จะบูดแล้วมั้งเนี่ยนะให้มันกินกันไป ก็วันนี้วันสงกรานต์วันที่ 14 เมษายน 2558 นะครับก็ยินดีกับความสำเร็จของ ลูกๆหลานๆลูกศิษย์นะครับ เหลือคนสุดท้าย <laughs> ลืมไปไอ้พงษ์สองพงษ์ พงษ์ทำมากินอะไรพงษ์
เชื่อมเล็กครับ
เชื่อมเล็กอยู่ไหน
อยุธยาครับ
เชื่อมเล็กแบบไหน
เชื่อมเสาทูมูฟ เสาสูง
เสาทูมูฟ
ครับ
งานสูงทำงานสูงอยู่
เสาอะไรเสาโทรศัพท์มันเนี่ย
ครับ
โอ้เธอก็เดินรอบทั่วประเทศไทยแล้วกัน
มันเป็นตังอยู่นี่ครับแล้วเขาจะส่งบริษัทแม่เขาจะส่งออกเองทั่วประเทศ
พูดกลางดิ
ไปออกแบบนี้นะ
ครับเป็นเชื่อมเสา
ทำไมไปฝึกได้ไงเชื่อมฝึกเป็นหรือก็ไปถึงก็ฝึกให้หรือว่ามาฝึกจากไหนมากกว่า
ก็ฝึกกันนั่นแหละครับมันเป็นตู้เชื่อมมิก
เงินดี
เขาสอนเลยใช่ไหม
ครับ
ต้องใช้แบบไอ้อะไร
เป็นตู้มิกครับตู้แบบลวดมันจะเป็นลวดแบบทองแดงครับ
ก้อน
ไม่ใช่เหมือนแบบอาจารย์วุฒิชัยสอนไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนั่นมันแบบไอ้ตู้เชื่อมไอ้
ตู้เชื่อมไฟฟ้า
ครับไฟฟ้าอันนี้ตู้เชื่อมมิก CO ครับ
อธิบายมา
มันอธิบายมันยาวเลย
คนงานเยอะไหม
ว่าเยอะเยอะอยู่ครับ20 กว่าคน
มันคงปลอดภัย
ครับไม่ขนาดนั้น
เรามันโอกาสถล่มใส่เรามีไหมโอกาสตายมีไหม
มันแค่เชื่อมแบบเป็นเสาประมาณ10 เมตรเฉยๆครับอย่างละ10 เมตรแล้วก็แผนกติดตั้งก็ที่แผนกหนึ่ง ของผมแค่แผนกเชื่อม
ไปเนาะ ได้แฟนยัง
ยังครับ
ไม่เอา
ไม่เอา ยังครับใจ
แต่ยังแต่งก่อน
ไงนะแป๊บตีเนี่ย
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ก่อน
มันเดือมตลอดเนอะที่ตอนนั้นแหละที่ขิงเขาตังบ่อยอ่ะ
ขอไปทำอะไร
ที่เขาซื้อน้ำอ่ะ
ซื้อบุหรี่นี่
แต่ผมเคยไปชกแต่เกะอาจารย์ในประเจ
อาจารย์ล่ะแต่ดู
จริง
ถุงข่าวขาดไปยังดูรองเท้า
ดูรองเท้าเลย
อยู่ ที่ใส่ลุงเท้าขาดอิงหนวดตีนเลยนะ
ก็โซนขาดอ่ะ
ให้กูลองโอ๊กก่อนยังยื้อพอเงี้ย
พ่อสบายดี
ครับผม
พ่อเลิกเป็นไอ้อะไรนักข่าวท้องถิ่นยัง
ยังเขายังไม่ทำเลยครับ
ทำไมเขาไม่ให้ทำล่ะ
ไม่รู้ครับมันต้องเสียอะไรสักอย่างเลยครับตรงปองอ่ะ
ฮะ เสียอะไรนะ
เสียเงินครับเวลาออกรายการนะครับ
ก็เห็นนอนหน่วยไปออกอยู่แทน
ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาเสียครับเสียอย่าง20,000 กว่าบาทมั้งครับเห็นพ่อว่า ต้องเสียตังค์ให้หลวง
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เขาแจ้งแล้วเดือนเมษาเขายังจะทำได้ ครับ
แต่ก็ไม่อยากให้แกทำอายุมาก
ไก่พูด
ไกลปวด แต่ไม่อยากมานี่มันใกล้หรือก็ต้องเสีย
ไม่รู้
เยอะเด้อ เยอะ ผมคือเป็นบ้านเองเลย
เฮ้ยเรานายกเรื่องกินนะครับ
ถ้ากินถ้าไม่หมดก็
ห่อครับ
ห่อครับ กินไม่หมดก็ต้องเอาให้หมดนะงั้นไปแจก บ้านเขาไม่มีใครอยู่เขาไปเที่ยวสงกรานต์กันหมด
ไม่ต้องเอาลงเยอะมากนะครับ
ไม่ต้อง อยากดูรูปเจ้าของไปพิมพ์ YouTube พิมพ์ชื่อเจ้าของเนี่ย แล้วก็จะเจอเนี่ยวันนี้สัมภาษณ์ทุกคน
มีชื่อของ YouTube ด้วย
เดี๋ยวสบายดี ยังรูปหล่อเหมือนเดิมนะ
วนมาหา วน